สวัสดีครับทุกๆคนตอนนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมเราจะมาทำกับข้าว นั่นเมนูในที่เราจะทำวันนี้นั่นก็คือ ส้มตำ ธรรมดาวิธีการตำส้มตำนะครับทุกคนมาดูกันนะครับว่าเราจะตำกันยังไง กรุณาเงียบๆด้วยนะครับเสียงมันเข้าในซ่องของเรานะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญที่เราจะตำส้มตำนั่นก็คือพริกครับใส่พริกลงไปสักเม็ดนึง แล้วก็ใส่พริกแห้งลงไปอีกเม็ดนึง กระเทียมสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการตำส้มตำคือกระเทียมนะครับกระเทียมลงไป สิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำส้มตำก็คือครกนะครับ ตำนะครับ อ๋ออย่าลืมสากด้วยนะครับมีครกก็ต้องมีสาก นี่และนี่ก็คือบรรดาท่านผู้ชมที่มาดูการตำส้มตำของเรานะครับ
นะ
นี่นะครับตำพริกแบบนี้นะครับ
เข้าไป
ไอ้ยังไปท่าไอ้เหี้ย
คุณ มาดูในครกหน่อยว่ามันมีอะไรบ้างนี่นะครับ มันจะมีพริกนะฮะ เห็นไหมครับโอเค ตามนะครับ และ ใส่มะเขือครับ มะเขือเปาะ ใส่ลงไป อุ้ยมันแห้ง มันแห้ง นี่นะครับท่านผู้ชม ใส่ลงไปนะครับมะเขือ ใส่มะเขือลงไป ใส่ลงไป มะเขือเกลือ มะเขือเกลือ มะเขือเกลือลงไป ฮะ อะไรนะแบงค์
ดาว
ตากล้องมืออาชีพ บีบมะนาวลงไป
ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์
บีบมะนาวลงไปใส่น้ำมะนาวลงไป
บ่เกะกะเขาแล้วแต่แก
5ช้อน ชูรส3ช้อน น้ำปลา5ช้อน น้ำปลาแดก ช้อนหนึ่ง
อะไรคือปลาแดก
อันปลาแดกก็ปลาแดกที่เขาเอาปลาเน่ามาทำนะครับปลาแดก เรา พูดอีสานไม่ค่อยชัดนะครับพอดีผม ไม่ค่อยชอบภาษาอีสาน
กูค่อยหนึ่ง มีอยู่แต่มันอันนั้นแล้ว บ่อยาก
คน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 
เด้อแต่แก ไปจะเอ้ยเอาทำจับตัว
ถือกล่องนะถือกล่อง ได้ตากล้องมาอีกแล้ว
ลำบากคนอื่นที่
พูดอีสานไม่คล่องแต่ตากล้องมา
โอ้ยพูดอีสานไม่ได้เลยครับโอ้ยเอาใหม่ นะครับเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะครับ
ลูกกระนึ่งสองตัวตำปูม้ากระทงน้ำปลาต้มยำกุ้งน้ำข้น
ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป
ไม่เผ็ด ทอดกระเทียม ตำปูม้าก็ไม่เผ็ด
ซิมเบิง
โอ้
มันไม่เป็นเทียมนะ
ตอนนิ้วเลย
ซิมเบิง โอเครสชาติได้แล้ว ใส่มะเขือเหลืองลงไปนิดนึงนะครับ
ตามขาย ปูม้าไม่ต้องขายวะตำปูม้าไม่เผ็ด
ใช่เขาไม่บอก
ใส่เส้นบักหุ่งนะครับ ใส่เส้นบักหุ่งลงไป ตากล้องมืออาชีพนะครับ ใส่ผักเขียวลงไป อย่าคือเข้ามาว่นไปแถวนี้ครับ อย่าคือมายืนกว่า
ได้ได้ละ
รถพิญญา รายการสด ต้องขาดหรือยังวะ
บอกได้ว่าขาดรสชาติ
ต้องใช้ขารสชาติ
ใส่ผงชูรสไป
น่าจะแสบแล้วล่ะ
ใส่ผงชูรสเพิ่มไป
อ้าว
โอเคเรียบร้อย อาจารย์
ปฏิโท
โอ้ได้ตากล้องคนใหม่ละบัด แบ่งตกงานแล้วแบ่งเจ้าวันนี้
โอ้ยเห็นแต่น้ำลายไหล
เป็นตาแสบ ครับก็แสบ เรียบร้อยเนาะพี่น้อง เฮ็ดตามได้เนาะแสบแน่นอน โอเคพอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามเด้อ